สวัสดีครับพบกันเช่นเคยครับกับพระคำยามเช้า วันนี้เรามาคุยเรื่องพระเจ้าคืนให้เรามากกว่าที่เราให้ผู้อื่น จากพระธรรมมาระโกบทสี่ข้อยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้าและพระธรรมลูกาบทที่หกข้อสามสิบแปด
พระธรรมมาระโกบทที่สี่ ข้อยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า และพระธรรมลูกาบทที่หก ข้อสามสิบแปด พระองค์ตรัสแก่เขาว่า จงเอาใจจดจ่อต่อสิ่งที่ฟังให้ดี ท่านจะตวงให้เขาด้วยทนานอันใด จะทรงตวงให้ท่านด้วยทนานอันนั้น ทั้งจะทรงเพิ่มเติมให้อีก ด้วยว่าผู้ใดมีอยู่แล้ว จะทรงเพิ่มเติมให้ผู้นั้นอีก แต่ผู้ใดไม่มี แม้ว่าซึ่งเขามีอยู่นั้น จะทรงเอาไปเสียจากเขา จงให้เขา และท่านจะได้รับด้วย และในตักของท่านจะได้รับตวงด้วยทนานถ้วนยัดสั่น แน่นพูนล้นใส่ให้ เพราะว่าท่านจะตวงให้เขาด้วยทนานอันใด พระเจ้าจะได้ทรงตวงให้ท่านด้วยทนานอันนั้น
เมื่อเราพูดถึงเรื่องของการให้และการได้รับคืน ซึ่งพระคัมภีร์สองตอนบอกว่าเมื่อเราให้ไปแล้วเนี่ย พระเจ้าจะคืนให้กับเรามากกว่าที่เราให้ผู้อื่น พระคัมภีร์สองตอนเนี่ยพูดกันคนละบริบท แต่ว่ามีความหมายเดียวกัน เป็นการย้ำของพระเยซูคริสต์มาถึงเราว่าการให้ที่ถูกต้องนั้นเป็นอย่างไร และก็มีผลดีอย่างไรนะครับสิ่งแรกเลยจากพระธรรมมาระโกเนี่ยในบริบทของพระธรรมมาระโกเนี่ยที่พระบอกว่าให้เราจดจ่อเอาใจใส่นะฮะให้ดีฟังให้ดีกับเรื่องของการตวงด้วยธนาอันใด จะรับด้วยธนาอันนั้น พื้นฐานพระคัมภีร์คนนี้มาจากเรื่องของการเมื่อจุดตะเกียงแล้วอย่าเอาอะไรครอบไว้นะฮะให้มันส่องสว่างออกไปแล้วมันส่องสว่างออกไปปั๊บเนี่ยมันจะเป็นผลดีกับคนที่ได้เห็นความสว่างนั้น และพระเจ้าจะตอบสนองต่อการที่เราเป็นความสว่าง หรือเป็นตะเกียงที่ส่องแสงออกไปนะฮะในความหมายเนี่ยกำลังพูดว่า สิ่งที่เราต้องทำคือว่าการเขาเรียกแสดงสิ่งที่ดีออกไปนะครับโดยไม่หวังผลตอบแทน เป็นการให้ แบบไม่หวังผลตอบแทนคำว่าการทำความดีเนี่ย เป็นการทำแบบไม่หวังผลตอบแทน เราไม่ทำความดี <coughs> เพื่อเราจะได้ ให้คนมายกย่องสรรเสริญเรา เราไม่ได้ทำความดี เพื่อเราจะมีบางสิ่งบางอย่างเอามาแลกเปลี่ยนกับเรา เราไม่ทำความดีเพื่อจะได้ บุญกุศลเพิ่มขึ้นเราไม่มีตรงนั้นเข้ามาเกี่ยวพันเกี่ยวข้อง เพราะเนื่องจากในชีวิตของคริสเตียนเรานั้นเรามั่นใจว่าเมื่อเราเชื่อพระเยซูคริสต์เจ้าแล้วเนี่ยยังไงเราก็ได้ไปอยู่สวรรค์แน่นอน แต่ว่าการดำเนินชีวิตในโลกนี้ควรจะดำเนินชีวิตเหมือนตะเกียงที่ส่องสว่างการทำความดีของเราจึงเป็นการทำความดีแบบไม่หวังผลตอบแทนใดๆทั้งสิ้น <coughs> เหมือนเป็นการคืนกำไรให้กับสังคมใช้คำพูดนี้ก็ได้นะเหมือนกับบริษัทห้างร้านต่างๆเมื่อเขามีกำไรขึ้นมาเขาก็เอาส่วนหนึ่งที่ไปสร้างคุณงามความดีเขาเรียกว่าคืนกำไรให้กับสังคม ชีวิตของเราก็เหมือนกัน เราได้รับความสว่างไสวมาจากองค์พระเยซูเจ้า เราได้รับการให้อภัยความผิดบาปมาจากองค์พระเยซูคริสต์เจ้าเราได้รับการช่วยเหลือเกื้อกูลมาจากองค์พระเยซูคริสต์เจ้ามันมากเกิน มันมากเหลือเกิน มันมีเหลือพอในการจะแจกจ่ายให้กับคนอื่น นะฮะอันนั้นคือสิ่งที่ความหมายหมายความว่าเพราะฉะนั้นเมื่อเราเอาสิ่งที่มันมีเหลือพอเนี่ยไปแจกจ่ายคนอื่นทำไมเราต้องได้รับการตอบแทน เพราะมันเป็นของที่ เอ่อเขาเรียกว่ามันมากละมันมีมากสำหรับเรา <coughs> เกินพอสำหรับเรา เอาไว้กับเราก็ไม่มีค่าไม่มีความหมายอะไรทำไมไม่แจกจ่ายคนอื่นเขาบ้าง นั่นคือสิ่งว่าเขาเรียกว่าการคืนกำไรให้กับสังคมเนี่ยการทำความดีโดยไม่หวังผลตอบแทนเนี่ยคือการคืนกำไรให้กับสังคมเหมือนเรารู้ตัวว่าเรารับกับเจ้ามากมายเหลือเกินนะฮะนั้นส่วนตรงเนี้ยเราจะคืนกำไรสังคมฉะนั้นเราไม่หวังผลตอบแทนนั่นคือสิ่งที่พระเยซูสื่อว่าชีวิตของคริสเตียนควรเป็นแบบนั้นและถ้าเราทำแบบนั้น พระเจ้าจะเพิ่มเติมให้เรา ถามว่าเพิ่มทำไมเพิ่มเพื่อเราจะไม่ให้ต่อไปเรื่อย งั้นบอกว่าเมื่อเราให้คนอื่นเนี่ย นะฮะ พระเจ้าจะให้เรามากกว่า นะฮะให้เรามากกว่าเพราะว่าเราจะได้มีเหลือพอในการ เอาไปให้คนอื่นต่อ โดยไม่หวังผลตอบแทนอันนี้คือทัศนะความคิดของพระเยซูที่ตรัสในพระธรรมมาระโก ส่วนในบริบทของพระธรรมลูกา <coughs> ก็คือการทำดีกับศัตรู พูดถึงเรื่องของการทำดีกับศัตรู <coughs> พูดถึงเรื่องของการที่เราไม่ไม่ไปทำหน้าที่ตัดสินใคร ไม่ไปทำหน้าที่พิพากษาใคร เขาจะผิดจะถูกยังไงก็ตามแต่เราไม่มีหน้าที่ในการไปตัดสิน สิ่งที่เราควรทำคือว่าการช่วยเหลือเขาให้เขากลับมามีสภาพที่ดีได้อย่างไร การให้อภัยกับเขา เพื่อเขาจะได้เริ่มต้นใหม่ในทางที่ดี หรือการพยายามสร้างความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันฉะนั้นนั่นคือเรื่องของการให้อภัยศัตรูการที่เรา ทำสิ่งต่างนี้อย่าไปพิพากษาตัดสิน สิ่งที่พระคัมภีร์พูดชัดคือว่าเราไม่มีสิทธิ์ในการพิพากษาตัดสินใครเพราะการพิพากษาตัดสินเป็นหน้าที่ของพระเจ้า แต่สิ่งที่เราควรทำก็คือว่า ให้อภัยศัตรู <coughs> ทำความดีกับเขา นะฮะเหมือนพระคัมภีร์ว่าจงเอาชนะความชั่วด้วยความดี นั่นกำลังหมายความว่าถ้าพูดอีกความหมายหนึ่งย่อมได้อยู่การจะช่วยเหลือคนอื่นคนที่กระทำไม่ดีต่อเราก็คือการทำดีตอบ นะการที่เราทำดีตอบเนี่ยมีโอกาสจะช่วยเขากลับเนื้อกลับตัวได้ แต่ถ้าเราใช้หลักการของตาแทนตาฟันแทนฟัน ไม่ได้ช่วยทำให้เขากลับเนื้อกลับตัวได้ นั้นหลายครั้งหลายคราที่มีการลงโทษแบบเป่าตาแทนตาฟันแทนฟันเนี่ย ไม่ได้ช่วยคนมากนัก <coughs> อาจจะสร้างความเครียดแค้นสร้างความไม่เข้าใจมากขึ้นก็ได้ เพิ่มปมในใจมากขึ้นก็ได้ แต่ถ้าเขาทำสิ่งที่ไม่ดีกับเราแล้วมีท่าทีที่ถูกต้องในการดีต่อเขาเนี่ยเขาอาจจะมองเห็นอีกมุมหนึ่งและทำให้เขาสามารถกลับใจใหม่และสามารถเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ดีได้นั้นในการให้ตรงนี้พระเยซูให้ไปเถอะ นะฮะ และถ้าพระเยซูให้คืนมาถ้าศัตรูคนนี้เขาเข้าใจในหลักการดำเนินชีวิตอย่างที่เราเป็นได้ถ้าศัตรูนี้เขาเกิดเข้าใจที่เรามากขึ้นได้เราจะได้เพื่อนกลับมา และไอการได้เพื่อนกลับมาเนี่ยมันจะไม่เพียงแค่ได้เพื่อนกลับมาจะได้เพื่อนคนใหม่กลับมาด้วย นะมันก็ได้มากกว่าที่เราให้ไปและอาจจะทำเพียงนี้หน่อยไม่เอาถือไม่ถือเรื่องถือราวไม่เอาโทษไม่เอาอะไรแต่กลับพร้อมเสมอในการช่วยเหลือเขาเมื่อเขาตกทุกข์ได้ยากลำบากไม่เอาความเป็นศัตรูไม่เอาความไม่ถูก ไม่ถูกไม่ควรมาพูดกันแต่เมื่อเขาลำบากเรายินดีจะช่วยเขาคำว่าช่วยเหลือศัตรูเนี่ยไม่แปลความไว้ส่งเสริมเขาแต่เมื่อเขาพบกับความลำบาก เราจำเป็นต้องช่วยเหลือเขานั่นคือสิ่งที่พระคัมภีร์พูดถึงนะการทำดีศัตรูเนี่ยไม่หมายความว่าอยู่ๆก็ไปทำนะเมื่อเขาเดือดร้อนเมื่อเขาลำบาก การทำดีศัตรูไม่แปลความไปเอาใจเขา นะคนไม่เข้าใจอ้าวเราเป็นศัตรูกันพยายามทำดีไม่ใช่เมื่อเขาเผชิญความทุกข์ยากลำบาก แล้วไม่มีใครช่วยเขาเราไปช่วยเขา แต่ถ้าเขายังดีๆอยู่เนี่ยแล้วเราไปช่วยเขาเนี่ยเขาจะหาว่าเราคิดอีกอย่างก็ได้นะนั่นต้องเข้าใจความหมายที่ดีว่าการทำดีศัตรูเขามาขอยืมเนี่ยเห็นไหมพระคัมภีร์ว่าถ้าเขามาขอยืมเราเนี่ยนะฮะจงให้เขา เขาเกณฑ์เราให้เดินไปเดินไปส่งเขาหนึ่งกิโลเดินให้ไปสองกิโล เพราะว่าเขาเดือดร้อน ยามเมื่อเขาเดือดร้อน ต่อให้เป็นศัตรูก็ต้องช่วยเหลือเขาอันนี้เขาเรียกเป็นการให้และถ้าเราทำแบบนี้ปั๊บเนี่ยพระองค์ว่าจะตวงให้กับเรากลับคืนมา มากกว่าที่ เราจ่ายไป นะอย่างที่ผมบอกว่าถ้าเราทำงั้นแล้วเขากลับใจใหม่ได้เขาเห็น ทัศนะที่ดีของเราได้เราจะได้เพื่อนกลับมา ไม่ใช่เพื่อนคนเดิมกลับมาแต่เป็นเพื่อนคนใหม่กลับมามันได้มากกว่าเป็นสองเท่านั่นก็อยากให้หนุนใจพี่น้องว่าอันนี้คือทัศนะความคิดของพระเยซูว่าถ้าเราให้อย่างถูกต้องเราจะได้การตวงกลับมาด้วยทนานท่วน สั่นแน่นพูนล้นใส่ให้เราร่วมใจฐานครับ พระบิดาพระเจ้าสรรเสริญขอบคุณในความรักพระองค์พระเจ้าใหญ่สมควรแก่การสรรเสริญพระเกียรติจงมีแด่พระเจ้าในที่สูงสุดขอองค์พระเจ้าสอนทั้งหลายในการจากการให้ที่ถูกที่ควรตามชอบน้ำพระทัยของพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
คำถามสำหรับการใคร่ครวญ การทำความดีทำให้ท่านได้กำไรชีวิตอย่างไรบ้าง
ข้อคิดประจำวันนี้นะครับ การทำดีมีค่ายิ่ง ทำให้ทุกสิ่งล้วนเป็นพร
อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนสำหรับช่อง KKPL Live และสนับสนุนพันธกิจของเรา ผ่านช่องทางที่ปรากฏบนหน้าจอ